อะไรอีก อย่างนี้เขาก็สามารถที่จะอ๋อฉันมีหน้าที่ใช่ไหม
ก็บอก
ฉันต้องซ่อมแซมใช่ไหม ฉันต้องหาข้อมูลในจิตของฉันที่ฉันมีอยู่เนี่ยไปพัฒนา
เห็น ชาปนกิจ
เพื่อเอาไปใช้งานอะไรอย่างเงี้ย
บูชปฏิบัติที่นั้น
อย่างคนนี้ก็ไปอย่างคนนี้ไปอย่างอ๋อฉัน
กินไม่ได้ ไม่กินเลย
ไปรู้ทำไมรู้โน่นรู้นี่รู้ทำไม แต่รู้แค่ใจตัวเองว่าให้มันเป็นแสงสว่างนำทางเรากลับบ้านได้ก็พอละอย่างเงี้ย เราก็แค่รู้ที่โลกเป็นอย่างนี้เพราะมันเป็นเรื่องสมมุติแล้วก็สมมุติมันไปอยู่โลกไปแต่เรื่องของจิตวิญญาณที่จะกลับบ้านเนี่ยเราแค่ทำความสะอาดมันให้อาหารมันเลี้ยงมันให้ผ่องใส
ไม่ได้ไง
แล้วเป็นแสงสว่างให้เรากลับบ้านก็พออะไรอย่างเงี้ยแต่เราไปรู้โอ้นู่นนี่ข้อมูลเยอะแยะไม่มีประโยชน์ เพราะเราไม่ได้ใช้มัน เราเข้าใจแล้วลัดตัวนี้ได้เลยลัดไปหาแสงสว่างแท้จริงกลับบ้านได้เท่านี้พอละ คือแค่ให้อาหารจิตดูแลจิตให้ผ่องใส สบายสบายไปเอาข้อมูลเยอะๆเยอะๆมันไม่มีประโยชน์เพราะมันไม่ได้ใช้มันยิ่งเก็บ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 เป็นภาระของจิตอีก
กลายเป็นกรรมเลย
ไม่มั่นใจอีกแล้วว่ามันจริงหรือไม่จริงใช่หรือไม่ใช่มันไม่เอาละ แล้วในเมื่อเราตั้งใจแล้วตั้งใจที่จะกลับบ้านละกลับไปสู่ความนิรันดร์ละ เราก็ไม่ใช่อะไรแล้ว เรามาทำหน้าที่ของจิตวิญญาณที่มาเกิดแล้วก็นำจิตวิญญาณกลับบ้าน
ครับการไปนิรันดร์นี่คือไม่ได้กลับไปดาวไหนแล้ว
เราก็ทำแค่นี้ ไม่เป็นพลังงานละ
เป็นพลังงานแล้ว
เป็นพลังงาน
ก็คือไม่กลับไปดาวอะไรแล้ว
ไม่มีข้อมูล ไม่มันเป็นข้อมูลละ
หืมไม่เป็นข้อมูล
มันเป็นข้อมูลไม่มีข้อมูลแล้ว
ไม่มีข้อมูลด้วย
ไม่มีข้อมูลสำหรับที่จะมาแล้ว
อืม
ไม่มีพลังงานที่จะเป็นข้อมูลแล้วแต่ของเรามันจะมีข้อมูลที่เรามีหน้าที่
อืม
อันนี้จะมีข้อมูลมีหน้าที่อันนี้ล้างให้สะอาดแล้วกลับไปนิรันดร์นิรันดร์ก็คือเป็นพลังงานเพียวๆแล้วสักวันหนึ่งถ้ามันตกผนึก มันจะมามันไม่มีข้อมูลมันจะอาจจะมา เพียวๆอีกก็ได้
แล้วมันก็ไม่ใช่เรา
อืม
มันไม่ใช่เรา
มันก็ไม่ใช่เราพอเรามันก็ไม่มีละ
มันไม่มีแล้ว
มาอีกมันก็เป็นอย่างอื่น
มันสามารถว่ามันไม่มีหมดหรอกมนุษย์อ่ะ มันสามารถจิตมันแตกงอก
แล้ว จิตที่แตกออกอีกอย่างไร
แตกออกอีก
จากนี้เราเนี่ยพอนี้ปุ๊บมันก็จะแตกออกไปอีก
อืม อืม เพราะผมก็ไม่ของผมไม่รู้สึกว่าจะกลับบ้านอะไรขนาดนั้น
เพราะว่าเรา
นิพพานอะไรไปหาพระผมไม่
อ๋อนี่นิพพานนี่
ได้รู้สึกนิพพานอะไร
นิพพานนี่มันเป็นแค่สมมุติ
ติดเหรอ
ฮะ
ยังติด
มันเป็นสมมุติที่เราสมมติว่านิพพานก็คือความเย็นเท่านั้นเองหมดจดสะอาดสดใสเย็นสบายแล้วก็เป็นนิพพานละเท่านั้นเองแต่นิพพานเนี่ยมันไม่มีสถานที่ไม่มีที่ไปแต่ถ้าเราจะไปนิรันดร์ก็คือการ ลบข้อมูลเหลือแต่ความเป็นปกติธรรมดาไม่มีแม้แต่นิพพานไม่มี
หมายถึงมันก็คือจะเหลือแค่จิตวิญญาณนะ
เหลือแต่พลังงาน
แล้วพลังงานจิต
พลังงานไปเลย
ไม่มีอะไร
วิญญาณก็ไม่มี
วิญญาณ
วิญญาณก็ไม่มี พลังงานมันก็เป็นพลังงานอยู่แล้วพอมันไม่มีข้อมูลไม่มีอะไร ก็ไม่มี วาระอะไรแล้ว แต่อย่างนี้คือ
แล้วบางคน
อย่างนี้มีรหัส
มีรหัส
มีคลื่น
มีหน้าที่ มีการดูแลเพราะอะไร มันทำมาเป็นหน้าที่แล้ว ทำเป็นอย่างนี้ก็มีหน้าที่แล้ว เลือกไม่ได้ เพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์เลือกจักรวาลเป็น
แล้วอย่างนี้ล่ะคะ
ผู้เลือก อย่างนี้ก็เป็นปกติกลับบ้านได้แต่ว่าสักวันหนึ่งเราอาจจะ ตอนนี้ยังไม่เจออะไรเงี้ยยังไม่เจอตัวเอง มันยังเป็นดักแด้อยู่สักวันหนึ่งเราอาจจะเข้าไปลึกกว่านี้อะไรเงี้ยตอนนี้มันยังเกี่ยวข้องกับโลกโลกอยู่สักวันหนึ่งอย่าลึกกว่านี้อะไรเงี้ย มันถึง
แล้วจะต้องลึกดีหรือไม่ลึกดีหรือหนูอยู่ของหนูอย่างนี้ก็ดีแล้ว
ถ้าเราพอใจ อยู่นี้ก็ดีแล้ว ถ้าลึกแล้วมีหน้าที่อย่างม้าเอาไหมล่ะ
ต้องมันเหนื่อย
เหนื่อยจะตาย
เหนื่อยจะได้ ไม่หยุดไม่ได้หย่อน
มันก็เลือกไม่ได้นั่นแหละ เพราะอะไร ความรับผิดชอบทาง จิตวิญญาณของเรามันสูงคุณธรรมมันสูง มันก็ต้อง อัตตาก็ต้องเสียสละ
มันให้ออกอย่างเดียวมันเอาเข้าไม่ได้มันก็เหนื่อยนะบางทีมันก็ติดที่ว่า
เพราะมัน ต้องสลัด แล้วมันต้องถ้าไม่สลัดมันหมักหมมมันก็ไม่ได้มันต้องพัฒนาข้อมูลไปเรื่อยๆเพื่อให้จักรวาลเนี่ยมัน จักรวาลไม่มีสิ้นสุดนะมันก็ แตกงอกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งพลังงานดีมันแตกงอกไปเรื่อยๆแล้วคนที่โลกอื่นก็จะเข้ามาผลัดเปลี่ยนกันทำหน้าที่อีก ทำหน้าที่
มันเป็นเช่นนั้นเอง
อย่างแอนโดอย่าง
<laughs> ไม่ต้องคิด
พี่เปิ้ลนี่ก็แอนโดเมดานี่ก็
เยอะ
เป็นพวกเทวดา ที่ทำความสะอาดก็มีทำงานก็มีต้องมาทำงานพวกนี้เขาก็มาทำงาน
อันโดรเมดาก็ยังเป็นเทวดาเป็นมิติเทวดาแล้ว
เป็นมิติที่เทวดาขั้นสูง ที่ทำงานกับให้แก่จักรวาล
เปรียบ เปรียบเหมือนกับเป็นพรหมไหม
ยิ่งกว่าอีก
ขึ้นกับพรหม
อืมแล้วที่ผมเคยเห็นแบบใน
ทั้ง
จะเรียกว่าแบบ ช่วงเข้ามิติมันเป็นเหมือนแบบปราสาทใหญ่ๆเป็นแก้วเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นผลึก
เป็นผนึก
ผลึกแก้วทุกอย่างเป็นผลึกวิ่ง
อันนั้น
วิ่งมาเป็นผลึกหมดเลย
อันนั้นมันคือพลังงานที่เพียวแล้วบริสุทธิ์มาก
นะ
นั่นละเราจะเอาคลื่นมันน่ะมาทำงานดูแลโลกดูแลจักรวาลดูแลโน่นดูแลนี่เอาคลื่นมัน
เอาคลื่นนั้นมา
เหมือนคลื่นเพชรอะเหมือนคลื่นเพชร
เหมือนคลื่นเพชร
อืม
เหมือนแบบสมมติส่งไปมันส่งเป็นคลื่นผลึกมันปึ๊บแล้วมันก็ไปหุ้มตัวคนได้เลย
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็
มันเหมือนกับ บางทีอ่ะเราต้องปล่อยตัวเราให้เป็นธรรมชาติบ้างเพื่อ พวกเนี้ยมันจะช่วยทำความสะอาดเรา แต่บางทีเราไม่ปล่อยให้เขาทำความสะอาดเราก็อยู่กับขยะที่เราคิดว่าเราอยู่ตลอดเวลา
อืม
คิดว่าเราอยู่ตลอดเวลาเราก็ไม่สะอาดสักทีแต่เราต้องปล่อยให้ธรรมชาติ ผลักพลังงานมาช่วยเราบ้าง ไม่เจ็บไม่ป่วยหรอก ถ้าเราปล่อยให้ธรรมชาติ
อืม
ทำงานหนักขนาดไหนก็ไม่ป่วยหรอก
ไปเริ่มโบ๊ทก็ไปซ่อมร่างนะพวกผมไปก็เดือนเดือน
อืม
ปล่อยให้ธรรมชาติมา
หนึ่งก็
เยียวยาประมาณนั้นแต่
support เรา
อืม
ก็คือเหมือนวางอัตราตัวเราลงไป
วาง
แต่จริงๆมันก็วางไม่ได้อีกเพราะถ้าวางก็เอาตัวเราไป
อ่า
มันแค่หนึ่งขณะ
วางอีก หนึ่งขณะ
ก็
หนึ่งขณะ
อันดับแรกก็ไป
ที่ครับว่า ฮ่า นี่มันไม่มีเราแล้วแหละหนึ่งขณะ
อ่าโอเค
ฮ่าไม่มีเราละเนี่ย
ง่ายขึ้นเยอะเลย
ง่ายๆ
<laughs> ถ้าอยากไปเริ่มโบ๊ทมันก็จะตัดออกไปได้เยอะเหมือนกันนะตัดหลาย
เออ
บางคนอ่ะเข้าไปแล้วงงๆจนกลัว
ส่วนที่ จะเชื่อม
ไปไปไป
อ่า
เข้าไปแล้วมันเหมือน
มัน
ไปแน่นอนครับ
คลี นสะอาด
ตัดได้เยอะอ่ะ
เดี๋ยวชวนพี่ๆ
มันคลีนสะอาด
มันตัดได้เยอะนะ
หาวัน
คลีนจนสะอาด
เออมันตัดได้
อืม
ก็ไปน่าจะมิถุนาฝน
มันไม่มีอะไรกระทบ มัน
มันก็
ไม่มีอะไรกระทบ
กระทบน้อยอ่ะโทรศัพท์ใช้ได้แต่ว่าไฟเป็นโซลาร์เซลล์ก็ประหยัดใช้หน่อย
ทีนี้ผมอยากนำเอาพลังงานที่ผมเคยเห็นที่มันเป็นเหมือนแก้วอย่างเงี้ยมาใช้คือผมมีสถานที่แล้วผมอยากเคลียร์พื้นที่เคลียร์พลังงานในพื้นที่ทำยังไงครับ
อืม
ใช้พลังงานตรงนั้นมาเคลียร์พื้นที่ยังไงได้
จิตทำค่ะไม่ใช่เราทำ เราอยากไม่ได้ค่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเขาจัดการเขายิ่งใหญ่กว่าค่ะพลังพวกนั้นยิ่งใหญ่กว่าเราอีกเยอะค่ะ แล้วเขาก็รู้หน้าที่ของเขาค่ะ แล้วเราถ้าสักวันหนึ่งเราเกิดมีกำลังมากๆเลยค่ะ เราแค่รู้สึก ไอมาเชนเนอร์เฮนิ่งๆแล้วไม่ตัดเลยนะตัดความเป็นตัวตนเลย
อ่า
ตัดไปตัดI ความ video inside ไม่ได้แค่นั่นนั่น yes yes well okay wow see oh my side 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 yes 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 oh flower power oh why what oh ให้เหมือนเราทำจิตเป็น why เนี่ยเหมือนเปิดเพื่อ
ครับ อืม
ลิงก์ เราใช้ชีวิตทุกวันเนี่ยเราต้องเหมือนตัว Y แล้วก็หมุนพลัง Y ของเราเนี่ยแล้วมันก็จะเป็นการเข้ามาเรื่อยๆ
อืม ครับ
เนี่ยเห็นไหม มันสบาย มันโปร่ง
อ่า
เราอย่าไปคิดว่ามันอยู่ไกลเรา
เราก็เอาทีละขณะขณะไป
ขณะ
จบจบไปเป็นขณะขณะไป
นะ
ต่อเนื่อง
ขณะ
เนาะอ๋อ
สติสติ <laughs> เขาเรียกว่าพุทธเขาเรียกว่าสติ
<laughs>
พอมันหลุดไปก็ดึงดึงดึงมาอยู่ปัจจุบัน
แค่รู้จบรู้จบรู้จบ
แค่รู้
ไม่ต้องไปสร้างอัตตาทับซ้อนอารมณ์ ให้อัตตามันเพียวๆเอาของมันก็อยู่ของมันไปจิตที่บริสุทธิ์ก็บริสุทธิ์ไป
อืม
ไม่มีอะไรที่ความคิดมันเป็นเรื่องยุ่งยากเป็นเรื่องของ ไม่จริงแต่จิตเนี่ยมันเป็นพลังงาน มันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะมาบรรยายเป็นคำพูด เพราะมันสามารถดูแลคนทั้งจักรวาลได้ ทำไมมันจะดูแล ไอ้ชีวิตเล็กๆนี่จะไม่ได้
มันก็คือหนึ่งเดียวใช่ไหม
แค่ เรายอมเป็นหนึ่งเดียวกับเขาสิ
เป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลจิตมันก็คือจักรวาล จิตเราก็เป็นจักรวาล ที่ไม่เป็นเพราะมัน
แค่เรามีเวลาให้กับเขาเยอะๆหน่อยข้างใน
อืม
เราฟังความรู้สึกเรื่องงานก็เหมือนกันงานเราต้องคิดใช่ไหมแต่ความรู้สึกมันก็สามารถ
ครับ
เร็วกว่าความคิดอีกนะ
อืม
รู้สึกอ๋อเราชำนาญแล้วในการทำงานมาทั้งชีวิตเราจะไม่รู้สึกได้ยังไงว่ามันชำนาญ แล้วข้อมูลน่ะมันทำไมจะไม่อยู่ในกระแสของพลังจิตด้วย
ใช้ความรู้สึกทำงาน
ได้เลย
อืม
ละเอียดกว่ามันรู้สึกเราแค่แต่เราไม่ชินใช้ขอบความรู้สึกเท่านั้นเองเราชินกับการใช้สมองมากเกินไป
อืม
เราไม่ฟังเขาอ่ะ
อืม
เขาเก่งกว่าเราอีกอ่ะ
มันเหมือนพวกอาจารย์ที่วาดรูปเฉลิมอาจารย์เฉลิมชัยก็ใช้ความรู้สึกวาดใช่ไหม
ใช้ความรู้สึกอ่ะ
อืม
อาจารย์ถวันอาจารย์ถวันอาจารย์เฉลิมชัย
มันไหลไหลลื่นไป ไม่มีหมดไม่มีหมดไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆความรู้สึกมันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆองค์ความรู้มันก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเพียงแต่เราเป็นภาชนะที่ให้ว่างแล้วก็ เป็นตัววายเพื่อรองรับไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะ
อืม แล้วการ grounding สำคัญยังไงบ้างครับผมต้อง grounding ยังไงเนี่ย
ก็เหมือนกับว่าบางครั้งเราก็ต้อง เฮ้ย
อันนี้คือ grounding แล้วเหมือนกัน
กาวดิ้งแล้ว
อ๋อไม่ต้องไปออกพื้นหญ้าเหยียบ
บางทีเรารู้สึกหนักเนื้อหนักตัวก็เดินออกไปหาต้นไม้บ้างกราวดิ้งบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แต่การถอนหายใจนั่นก็ grounding นะ
ถอนหายใจนี่
การถอนหายใจก็การปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึกก็
ก็โล่งนะ
ทิ้งตัว
รู้สึกทิ้งตัว
ถอนหายใจก็
เห็นเขาบอกว่าถอนหายใจบ่อยๆไม่ดี
อืม
มันเป็นสิ่งที่บางครั้ง เราอยากปลดปล่อยมันไม่ดีตรงไหนล่ะ
อืม
ทีนี้เราต้องกลับไปถามว่ามัน เสี้ยววินาทีเอง
แล้วถ้าอยู่เฉยๆชอบแบบเลอหรือหาวนี่เป็นเพราะอะไรอะคะ
อารมณ์ปราณค่ะ เป็นเพราะมันปรับร่างธรรมชาติค่ะถ้าจิตเรามันมีพลังแล้วมันจะปรับพลังปราณให้เรา
ลมปราณ
เลอทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย
ลมธาตุเราธาตุลมมันเยอะก็มันก็ดีท็อกออกอะค่ะ ดีท็อกออก
มันเป็นบางวันบางวันทั้งวันเลย
มันดีท็อก
อืม
จิตมันต้องการทำความสะอาดที่รังอยู่ของมันทำความสะอาดที่อยู่ของจิตมันก็เลยของเสียออกเสียได้
ม้าเขาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
มันไม่สามารถที่จะบอกว่าเมื่อไหร่นะแต่
มันค่อยๆไหลมา
ตอนที่เกิดมาเนี่ยตายบ่อยเป็นคนที่ตายบ่อยมาก
ตายขณะ
ตายครั้ง เป็นเด็กๆก็ตายไม่แล้วก็ มีครั้งหนึ่งเมื่อปี39ก็ เกือบวันอ่ะ
ตื่นมาคุยภาษาคนไม่ได้
7-8 ชั่วโมงอ่ะ
ไม่รู้เรื่อง
มาพูดฮะ
หายใจไหมครับ
หาย
หายใจ
มันหาย
แข็งไปครึ่งตัว แล้วก็ มารู้ตัวอีกทีนึงก็มันพูดภาษามนุษย์ไม่รู้เรื่องพูดภาษาจักรวาลเนี่ยพูดภาษาคลื่นจะมาจากเยอรมันเนี่ยลำดับแรกเลยคลื่นเยอรมันนี่พูดภาษาเยอรมันเราไม่รู้ว่าภาษาอะไรแต่คนมาขอเรียนภาษาเยอรมันเฮ้ยกูป.4
อืม
แล้วกูสู้ภาษาเยอรมันได้ไงแล้วกูพูดภาษาจีนไปถามว่าภาษานี่มันจีนอะไรโอ้หลายพันปีเขาไม่ใช่หรอกอะไรอย่างเงี้ยมันโบราณแล้ว
มันเป็นจีนโบราณเยอรมันโบราณที่มีอยู่ไม่กี่คำ
แล้วคลื่นพวกนี้มันเป็นเรามารู้ทีหลังว่าอ๋อเราทำงานเกี่ยวกับคลื่น
อืม
แล้วเราองค์ความรู้ของเราเนี่ยมันมากมากเพราะว่าอะไรเราทำงานมาทั้ง ตลอด เราเป็นต้นกำเนิดของพลังงานมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย หลายล้าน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 แล้วมันมีข้อมูลอ่ะมันต้องทำงานกับตรงนี้มาตลอด
อืม
แล้วก็อยู่บ้านไม่ได้ทำธุรกิจไม่ได้ก็ต้องระหกระเหิน
ครับ
ทิ้งหมดอ่ะมันต้องทิ้ง
อืม
บ้านลูกให้อยู่ก็อยู่ไม่ได้ลูกก็
มันเห็นว่ามันเป็นภาระ แล้วมันเห็นว่า
ต้องไป
อืม
สิ่งพวกนี้มันเล็กๆอ่ะ
อืม
บ้านทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่างมันเล็ก
เช่าบ้านอยู่อะไรมาอยู่จนมาถึงไม่ได้บ้าน
ๆมันเล็กนิดเดียวแต่สิ่งที่เราทำอ่ะ
อืม
จักรวาลที่เราต้องบริหารดูแลอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ฮะแล้วอย่างจิตวิญญาณที่มันตกค้างอยู่ในเอาในมิติโลกนี้ก่อน
อยู่
โอ้ย
มันเคลียร์ยังไง
เก็บทุกวันอ่ะ
เยอะ
เก็บ
เก็บ
มันเก็บได้เท่าที่เก็บนะ
ผมว่า
<laughs> มันก็ไม่ได้ทั้งหมด
เก็บ ด้วย
ขึ้นมาโดยการส่ง พลังงานเพียวๆ
อ่า
เข้าไปให้เขาเปลี่ยน
ก็ love นี่แหละ
love นี่แหละ
อืม
pure ที่สุด love เขามีความสุขกับเขาถ้าคุยกับเขาได้ก็คุยกับเขา
จริงก็มาไปที่ไหนก็ love มันก็แผ่อยู่แล้ว
แพ้อยู่แล้วมันก็ไป
มาบอกอย่าง
เขาก็ได้รับการ
อยู่แล้ว
อย่างที่
ปลดปล่อยไปเลย
ปลดปล่อยแล้วก็บางคนก็
อย่างที่พวกผมไป
หนักมากๆดื้อๆมากๆก็เอากลับมาไว้บ้านก่อน
อืม
เอามาไว้ก่อนให้พักก่อนแล้วก็เลิฟโบ๊ทก็เหมือนกัน
อารมณ์เหมือนกับว่า ไม่เอาอะไรนะไหดักแม่นาคพระโขนงเอาเก็บไว้ในไอ้นี่ก่อน
เพราะผมก็เคยถามว่าทำไมเขาถึงตามเรามาบางทีไปรถมาเนี่ยรถบางทีมันก็จะหนักเนาะกลับมามันก็จะหนักเลยมาบอกว่าถ้าเกิดอยู่กับม้าเนี่ยทำงานอยู่กับม้าเนี่ยมันจะมีแสง